พลังงาน ไฟฟ้า พลังงาน คลื่นความถี่ต่างๆนะพลังงาน สนามแม่เหล็กพลังงานแสงเสียงนะแสงเสียงความร้อนต่างๆนะ นี่ก็ พลังงานเนี่ยมันเปลี่ยนรูปได้ นะ อย่างพลังงาน มันจะมีที่เราใช้พลังงาน ไฟฟ้าด้วยนะที่เราเอามาใช้แต่เราเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า นะมาเป็นพลังงานสนามแม่เหล็ก อย่างพลังงานไฟฟ้า คลื่นความถี่สูง High Volt อะไรเงี้ยนะ อ่า High ความถี่สูง High Volt เนี่ยแต่ว่า คือไฟฟ้าตรงเนี้ยเนี่ยมันมันจะเรียกกระแสมันน้อยมากๆกระแส กระแสไฟมันน้อยแต่มันมีความ คือไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ความเร็วแล้วก็ปริมาณอย่างเนี้ย เนี่ย ถ้าความเร็วสูงปริมาณเยอะๆด้วยนะก็หมายว่าว่ามี อ่าโวลต์สูงแล้วก็มีกระแสสูง มีแรงดันสูงแล้วก็มี มีหมายว่ามีปริมาณเยอะเนี่ย แต่ไฟฟ้าที่เราใช้มาทำสนามแม่เหล็กในความถี่สูงเนี่ย มันมี แรงดันสูง แต่แต่ปริมาณที่ปล่อยไปน้อยมากๆเนี่ยมันไม่ได้มันไม่สามารถทำอันตรายคนได้แต่มันสามารถที่จะไปสร้างคลื่นสนามแม่เหล็กความถี่สูง ปล่อยออกมาได้ เนี่ยประมาณนี้นะ งั้นในเรื่องของพลังงานเปลี่ยนรูปได้ มันก็ควรที่จะศึกษาไว้นะพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน แสงไปเป็นพลังงานความเย็นความร้อนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายที่เราเอามาใช้นะ พลังชีวิตก็เป็นพลังงานที่เราไปเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย นะพลังความคิดใช่ไหมอย่างเราคิดจะทำอะไรปุ๊บเนี่ย จากพลังงานความคิดก็เป็นพลังงานแห่งการกระทำ เนี่ยออกมาเป็นผลกรรม ใช่ไหม เนี่ยจากแค่ความคิดนะแต่พอ พอเรามีการ กระทำของระบบ รูปนาม นามธรรม มันปรุงแต่งอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะ ส่งไปให้ เป็นการกระทำอาจจะการกระทำทางวาจา ทางกายก็ได้ หรือว่าความคิดปรุงแต่งไปเป็นความคิดต่อไปอีกต่อไปอีกต่อไปอีกก็ได้เนี่ยก็คือพลังงานนะมันเป็นพลังงาน อย่างเงี้ยอย่างความคิดเรื่องนี้เป็นเหตุปัจจัยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานไปเป็นความคิดแบบนี้ อย่างเงี้ยเนี่ย แล้วก็ พอคิดอย่างนี้พอถึงสุดท้ายอ้าวพอคิดอย่างนี้ก็พูดออกเป็นแบบนี้ พอพูดออกเป็นแบบนี้เป็นผลให้ไอ้คนคนนั้น สำเร็จธรรมะได้ อย่างนี้ก็ได้